พี่ดิวคะหลายคนโฟกัสว่าหน้าเราเปลี่ยนทุกซีซั่นเลยค่ะ มันยังไงคะพี่
หน้าไม่ได้เปลี่ยนแต่ปากเปลี่ยนใช่
อ่า
ก็ ก็ฉีดอ่ะก็ทำอ่ะจะให้ตอบว่าอะไรอ่ะใช่ค่ะ
เออ
<coughs> คือจริงๆแล้ว คนน่าจะต้องชินได้แล้วนะคือความหมายคือความหมายคือเราก็ เราก็ดูแลตัวเองอะนะคะแล้วเราก็พยายามให้ตัวเอง สวยไม่ส่างตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราอยากมาแนวสายฝออย่างเงี้ยบ้างเหรอครับดิวหรือยังไง
ไม่หรอกค่ะดิวก็เอาจริงๆดิวเป็นคน ถ้าตอบตรงๆคือดิวมีความสนุกแล้วก็ความสุขกับการที่ที่ที่ได้ที่ได้เปลี่ยนแปลงบ้างหรืออะไรอย่างนี้บ้างแล้วก็เอาตรงๆปะตั้งแต่ฉีดปากก็คือโกยทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องฉีดปะเออมันก็คือมันก็คือ อะไรนะคะ
เปิดเลยค่ะลูกดิวเปิดหน้ากากได้เลยค่ะตอนนี้อยู่คนเดียวเปิดได้แล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่
เออเออเปิดโชว์เลย
เปิดให้คนดูเลยบอกว่าปากเราสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคอ่ะใส่ต่อนิดนึง ขอเสียงปรบมือให้ลูกดิวหน่อยได้ไหมคะปรบมือลูกดิวหน่อย เอาพี่ดิวใส่ต่อก่อนใส่ต่อก่อน
โอ๊ย
ไม่ใส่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 
เอาอยู่คนเดียวได้ อะไรนะไม่ใช่หรอกค่ะก็คือพอตั้งแต่เราฉีดฟิลเลอร์ไปเราก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเออมันก็จะมีแบบเรื่องการเงินเราค่อนข้างแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้เองเลยโดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีใครบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เดินหน้าฉีดมันต่อไป
เราแบบดีไซน์ไหมคะว่าหมอขอแบบรูปทรงแบบไหนยังไง
ก็ดูตามรูปของของคนอื่นๆที่เราชอบนั่นแหละค่ะแล้วเราก็ให้เขา
จริงๆแล้วดิวแบบเป็นคนตามเทรนด์ไหมแบบว่า สมมติปีนี้เทรนด์แบบปากแบบปาก
ซีซั่นนี้มาลุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปีเออปีนี้มาขอปีหน้าอาจจะเกาหลี
จริงๆแล้วว่า <coughs> ดิวจะลองอะไรที่ใช่ พอดิวเจอใช่ปุ๊บดิวก็จะหยุด
อ่า
จมูกอย่างเงี้ยนึกออกปะช่วงหนึ่งก็งวงช้างเราก็งวงช้างบ้างก็งวงช้างหน้าเราไม่รอดเราก็อ่ะกลับมาเป็นแบบน่ารักน่ารักของเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
แรงบันดาลใจในการฉีดนี่คืออยากใส่ฝ่อหรือว่ายังไง
ดิวก็เป็นสายฟิลเลอร์อยู่แล้ว แล้วดิวก็เป็นมาแบบดิวก็เป็นมาเป็นสิบกว่าปีแล้วอะดังนั้นมันก็ มันคือหนึ่งอวัยวะของเรามันก็ไม่ใช่แรงบันดาลใจขนาดนั้น
แต่ว่าเราพอใจกับการเติมสวยตลอดเนาะโดยที่ไม่ต้องแคร์ว่าใครจะว่ายังไง
ใช่ตราบใดที่ปลอดภัยแล้วเราใช้ของดีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ worry อะไร
จริงๆจะปีใหม่แล้วค่ะมีเทรนด์ใหม่มาหรือยังดิวได้ลองดู
ตอนนี้มันกำลังดีอยู่กลัวเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวมันไม่ดีอะไรเงี้ยใช่เราก็เลยโอเคเป็น
ตอนนี้พอก่อนเนาะปีนี้ปีนี้พอก่อนใช่ไหม
พักก่อน
สวยหรือยังล่ะคะ
สวยมาก
สวยแล้ว
สวยแล้วก็โอเค ถ้าสวยแล้วก็โอเค
แสดงว่าเรื่องนี้เรามี limit ของเราอยู่แล้วใช่ไหมดิว
อะไรนะคะ
แสดงว่าเรามี limit ของเราอยู่แล้วว่าจะประมาณไหนอะไรยังไง
ใช่ก็คือถ้า
อืม
คือแม่แม่ก็จะเตือนนะ
เออ
เพราะว่าบางทีเราก็จะไม่ค่อยรู้ตัวเองไงพี่หวานก็จะบอกว่าลูกดิวโอเคแล้วนะพอแล้วนะ
พอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโอเคเราก็จะหยุดที่ตรงนี้
ก็มีแม่แม่ว่าพอแล้ว
พอไหมแม่พอแม่บอกว่าพอแล้วแม่หายพอแล้วพอ
อ่ะแม่หาย อ่าอย่างนี้ต้องแบบว่ามีเติมลิปสติกลิปสติกเทคนิคในการวาดอีกไหมเพราะก่อนหน้านี้
ตอนนี้ก็คือเริ่มการเบลอร์ปากก็ต้องพักก่อนเพราะมันจะใหญ่เกินไป
โอเค อ่ะถามถึงเรื่องแบบว่าเราเซอร์ไพรส์ให้แอร์ค่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นไงบ้างคะเราแบบว่าเราเตรียมทุกอย่างเพื่อเพื่อนเราเลย
ก็ก็ทำให้เขาเต็มที่แหละ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนู้นนะเนาะใช่ แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนเสมือนว่าเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เต็มร้อย
เตรียมอะไรยังไงเตรียมอะไรบ้างดิว
โอ้ยดิวก็หารองเท้าให้หาชุดให้จองสถานที่ให้เลือกอาหารให้เครื่องดื่มให้ จองทำทุกอย่างอะค่ะทำทุกอย่างใช่
เรียกว่าเป็นแม่งานได้
decorate ด้วยอะไรด้วย คือช่วยทุกอย่างแล้วก็ประสานงานกับที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยให้
เอาจริงๆวันนั้นแบบเราเรารู้ไหมคะด้วยความแบบเราอยู่
รู้จริงๆดิวรู้ทุกอย่างค่ะ แล้วก็เอาตรงๆป้าตื่นเต้นมาก แล้วก็ คือเพราะเนื่องเนื่องจากเราเป็นคนที่ทำเราก็จะค่อนข้างรอลุ้นว่าสุดท้ายแล้วมันมันจะมันจะโป๊ะไหมมันจะเป็นอะไรไหมมันก็เลยออกมาได้ดีอะไรเงี้ย
อย่างไอเขาก็ขอให้เรา
อะไรนะ
เห็นเพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝาจะเป็นฝั่ง
เห็นเพื่อนเป็น
ค่ะ
จะเป็นฝา
เราก็ดีใจค่ะ เราไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าเขาก็แก่กว่าเราไงเขาสมควรแก่เวลาแล้วใช่
ไอให้ช่วยดูอะไรบ้างคะที่มาแบบปรึกษาเรา
ใครนะ
ที่ไอ
ให้ก็เนี่ยค่ะทั้งหมดเลยค่ะพี่ไอก็บอกว่าผมเชื่อในตัวพี่ครับ ก็ตามนั้นอะไรเงี้ยเราก็มีหน้าที่เป็นคล้ายๆ organizer นั่นแหละ แล้วเราก็เต็มที่แล้วพอถึงเวลาไอก็ approve ผ่านแล้วก็ตามนั้น ก็คือทำทุกอย่างเลยจริง
พอเห็น moment เหมือนแต่งเองเลยไหม
ๆเอาจริงๆไม่ได้เหมือนแต่งเองหรอกแต่ค่อนข้างแบบกดดัน เพราะว่าถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมามันก็คือเพราะเราไงดังนั้นดิวก็คือแบบแล้วด้วยเวลาแล้วตอนนั้นดิวกลับมาไทยแล้วอ่ะดิวต้องตื่นตั้งแต่แบบตีห้าเพื่อคุยกับคนที่อเมริกาให้มันตรงเวลากันอะไรเงี้ยดิวก็ช่วงนั้นพอดิวกลับมาแทนที่ดิวจะแบบหายจาก jet lag อะไรเงี้ยกลายเป็นมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย เพราะว่าดิวต้องตื่นตีสี่ตีห้ามาคุยเรื่องนี้
กลัวกลัวมีแอบโป๊ะบ้างไหมคะกลัวจะหลุดกลัวจะอะไร
พอจริงๆเพื่อนเขาหลุดโปะเราไงพอเพื่อนเขาหลุดโปะแล้วเราก็เขาก็โทรมาเสียงสั่นๆเราก็เลยบอกว่า
อ๋อ
แต่เราก็เธอก็ไม่รู้นี่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เห็น moment ดีๆแบบนี้ของเพื่อนแล้วอยากอยากจะมี moment เป็นของตัวเองไหมคะอย่างนี้
กลัวเพื่อนเขาเตรียมไว้ให้เราหรือยังคะ
เออ
เออเพื่อนก็เป็นแรงกดดันไงคะตอนนี้ใช่
เออ
กดดันละหนึ่ง
ใช่เพื่อนกดดันละหนึ่งแต่เราก็ของเราก็คือไม่เป็นไรค่อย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 ไม่ล้มไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่เห็นว่าทริปที่อเมริกาก็ happy สนุกสนาน
ทริปที่อเมริกา happy ค่ะ
เออ
แต่ก็แต่ก็มีเรื่อง
สนุก
นิดหน่อย
อ๋อเรื่องโดนขโมยของใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่ก็แต่ก็พอเวลาเราผ่านมาแล้วเราก็ไม่ได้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 ซีเรียสอะไรแล้ว
ทริปก็ไม่ได้ไม่ได้ดูกล่อยใช่ไหมครับผม
อะไรนะ
ไม่กร่อยมันไม่ทำให้ความรู้สึกกร่อยลงใช่ไหม
ทริปไม่ได้ดูกล่อยใช่ไหมฮะ
มันก็ทำอะไรไม่ได้อะนึกออกปะแล้วเราก็เราทำเต็มที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ดิวก็คิดในใจว่ามันคงดีกว่ามันมันมันดีแล้วแหละเพราะว่าลองคิดสภาพถ้าสมมติลองดิวกลับมาที่รถอย่างเงี้ยแล้วเขายังอยู่ในรถอะแล้วดิวสายบูอะ
อืม อืม
แล้วผู้ชายก็แบบไม่ยอมแน่ๆดิวว่าดิวกับเขานี่คือเลือดออกแน่ๆนะดิวก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยคือเรา
เออ
safe แล้วดีแล้วแหละ
แต่ก็เห็นว่าเป็นทริปที่พิสูจน์ด้วยว่าจะอยู่หรือจะไปหมายถึงเรื่องความรักกับ
เอาค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นการพิสูจน์ว่าจะรอดหรือไม่รอดไงเหมือนคนเราไปใช้ชีวิตนะคะก็อย่างที่เคยพูดไปก็แบบเหมือนลองคิดดิเราไปทัศนศึกษาอย่างเงี้ยเรารู้นิสัยเพื่อนแล้วอ่ะอันนี้คือเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสามเดือนนะคะมันก็จะค่อนข้างเห็นอะไรกันเยอะรู้ว่าไหวไม่ไหวรอดไม่รอดอะไรเงี้ย
คนนี้ ซึ่งรอด
ก็รอดนะ
happy
เออ
จริงๆประทับใจอะไรในตัวเขาบ้างสามเดือนเห็น
ก็สำหรับสำหรับตัวเซฟเขาดิวก็รู้สึกว่าเขา เขาเขามีอะไรที่คนอื่น ไม่มี อ่ะพูดให้เห็นภาพแบบนี้ดีกว่า
จากที่เราเคยเจอ
คือความหมายคือการที่เรามีผู้ชายที่ดีสักคนหนึ่งที่อาจจะ take care เราดีซื้อของให้เราคือทุกคนมีเงินซื้อได้ไงแต่ในความ detail ของเขาที่เขาพยายาม detail ให้ดิวหรือเขาทำให้ดิวอ่ะมันคือความพยายามแล้วก็ใจล้วนๆซึ่งซึ่งซึ่งดิวว่าอันเนี้ยตัวดิวเองดิวยังทำไม่ได้ขนาดเขาเลยอะไรเงี้ย
น่าจะมีโอกาส
มันทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันทำให้เรา รู้สึกมากขึ้นกว่าเดิมไหมจากจากตอนแรกเราอาจจะลังเลเออ
รักเขามากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เป็นผู้หญิงที่แบบโลกสวยขึ้น
เออมัน
คำว่าโลกสวยขึ้นหมายความว่าเออรักดีๆมันก็มีอยู่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายว่าไม่ได้แบบฟุ้งฟิ้งนะแต่ว่าเออคนดีๆมันก็มีอยู่จริงบ้างว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ใช่เขาก็ดีจริงๆเขาก็ดีซักผ้าให้อะไรอย่างเงี้ยนะพี่เขาก็ดีนะน่ารักนะคะ
โอ้ ย
ใช่ใช่เขาแค่เดินมาบอกเลยค่ะแบบมีเสื้อมีอะไรต้องซักไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ซักให้อะไรเงี้ยยูทำกับข้าวไปนะเดี๋ยวไอ
จริง
laundry ให้อะไรเงี้ยก็น่ารักมาก
แล้วมีมี
ๆจริง
moment ที่แบบเอ้ยเออคิดจะฝากชีวิตกับคนนี้เลยไหม
โอ้โห
เอาไหนๆก็ซักผ้าให้แล้ว
ก็ก็เขาก็โอเคเขาก็น่ารักดีใช่
อันนี้อันนี้คือเรียกว่าผ่านโปรแล้วแหละ
ก็ก็ตอนนี้เราก็ happy ไงมันก็นะ
เออ
พูดเยอะเดี๋ยวหน้าแหกนะ
จริงๆคิดคิดไปถึงแบบว่าเออวันชื่นคืนสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันชื่นคือเอาเอาตรงๆนะคะตอนนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนที่คิดอะไรไปไกลขนาดนั้นแล้วอะเพราะว่าเราก็เคยผ่านอะไรมาเยอะอะอะไรที่นานก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช่
แต่งงแต่งงานเออใช้ศัพท์ซะเออ
อะไรที่แป๊บเดียวก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ใช่ดังนั้นก็คือ ทุกวันก็คือ
ธรรมชาติ
go with the flow เป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นไปเลยดีกว่า happy happy ดีกว่า
เลิศเลิศ